กินข้าวค่ะพี่น้อง พี่น้องกินข้าวกับซุปบักมี่จ้ะ กินข้าวกับซุปบักมี่แซ่บๆนำกันเลยจ้า ตุย สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมาค่ะกินข้าวนำกันค่ะ ซุปบักมี่จ้ะพี่น้องจ้า ซุปบักมี่แซ่บๆแซ่บๆนำกันเลยจ้ะใส่ไปใส่ปลาแห้งจ้ะพี่น้องใส่ปลาย่าง ใส่แคบหมูค่ะพี่น้องเข้ากัน สะเดาจ้ะพี่น้องจ้า สะเดาแซ่บแซ่บยายลวกสะเดาแซ่บแซ่บ มาขายบัดใดก็ซื้อจ้ะพี่น้อง สะเดาแล้วมันแซ่บค่ะ หอมแรงหอมง่ายนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีข้าวแลงค่ะพี่น้องจ้า <laughs> ผักแกล้มเฮากะ มีหน่อไม้มีชะอมมีแตงค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็มีผักกระเดาอะค่ะ ผักสะเดาเนาะ มากินคือกันกระยับเข้ามาเด้อค่ะพี่น้องจ้า ยายแดงมากินกับข้าวแบบนี้แหละค่ะผักๆแซ่บดี กินบ่อ้วนพี่น้องกินของแบบนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องคำใหญ่จ้ะพี่น้องจ้าตุ้ย แซ่บพี่น้อง กินตะเวียงตะเวนพี่น้องจ้า หอมหอมพี่น้อง แคบหมูกับเนื้อตอนนี้ยัง หอมปลาย่างพี่น้องจ้า หน้านี่บ่แม่นหน้าบักมี่เด้พี่น้อง จักย้ายไปได้บักมี่มาจากไสต้มมาขาย <laughs> ไปซื้อนำเพิ่นมื้อเช้าเนี่ย หน่อไม้กับหน่อไม้เฮาต้มเองจ้ะพี่น้อง แต่อ่อนๆมันหน่อไม้หลายหลายค่ะพี่น้อง <laughs> หลังบ้านเฮาหน่อไม้หลายจ้ะ ฮ้อนพี่น้อง นี่แหละค่ะ ว่าแต่สิมีแดดล่ะค่ะลายมือมาแล้ว ก็เบิ่งกินลงคลิปเถอะค่ะพี่น้องจ๋า มันบ่ค่อยแจ้งมันบ่ค่อยสว่าง <laughs> ฝนตกบ่เลิกบ่แล้วพี่น้อง อืม ว่าแต่สิมีแดดอยู่พี่น้อง บักมี่กิโลนึงยายแดงซุปเบิดเลยจ้ะ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินเครื่องนี้เครื่องนี้ก็สิแบ่งมาให้ตาเสี่ยง <laughs> บ่แม่นผัวกินเงียนเด้ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> กินเป็นเครื่องไปอยู่จ้ะ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้แซ่บก็ให้กินไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> พาพี่พาน้องร่วมบีร่วมน้องให้กินจ้ะ กันระบ้างพี่น้อง อันนั้นแขวบ่ดีกินหยังก็กินยากพี่น้อง ยายแดงกับแขวบ่ดีคือกันล่ะค่ะพี่น้องแขวห่างกลาง <laughs> นี่ยังกัดหัวไปแล้วก็สีแสบๆ กินคลิปกับจุดยากันยุงพี่น้องเอ้ยสองกดอรรถ กดหนึ่งอยู่ทางพุ่นกดหนึ่งอยู่ข้างหลังแต่เสี่ยงจุดให้ เพียงใหม่กุดกุดกัดกัดพี่น้องจ้ะ เป็นตาบวมๆบ่ค่ะพี่น้อง ยายแดงเมื่อยยายแดงก็เลยนอนเว้นค่ะพี่น้องปกติก็สิบ่นอนเว้นหรอกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เอ้านอนหลับได้ก็ดีเนาะพี่น้องได้พักผ่อนเนาะ แคบหมูเขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่ๆเด้พี่น้องหอมจ้ะ กินกับอันนี้เข้ากันค่ะพี่น้องกินกับพวกซุปๆนี่เดี๋ยวมื้อหลังยายแดงกินซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องก็มากินโฮมกันจ้ะมื้อนี้เฮากินซุปบักมี่ไปก่อน หน่อไม้เฮาหลายหลายพี่น้อง ยายแดงให้นอนไปสมใบ ถ้ากิน หน้าแล้งกับปานนั้นค่ะพี่น้องแล้วหน่อไม้อันนี้ยายแดงก็เฮ็ดเป็นหน่อไม้อัดปีบไว้พี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้พี่น้องว่าจะกินหน้าแล้งลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปีนี้หัวจะมาอยู่บ้านนอกลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ถ้าโอเคค่ะ สิมาตอบโจทย์พี่น้องเด้อหวานเป็นจั่งใดมันสิออกมาส้มหรือออกบ่นี่สิออกมาแซ่บหอมค่ะพี่น้อง นี่หน่อไม้อันนี้ ยายแดงเฮ็ดอัดอัดถุงไว้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาจะเอามาสู่กันเบิ่งเนาะถ้ามาซิมจังเอามาสู่กันเบิ่ง เอาใจว่าพี่น้องจ้าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนซุปบักมี่เฮาก็กินบ่เบิดดอกมันหลายโพดจ้ะพี่น้องจ้าซุปมาเป็นกิโลโลด <laughs> ซุปไว้ก็แบ่งกินไปครึ่งนึงครึ่งนึงก็แบ่งไว้ให้ตาเสี่ยงเนาะค่ะเนาะตาเสี่ยงแขวบ่ดีบ่กินคลิปนำดอกเอาคลิปนี้ก็ว่าลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะค่ะบ๊ายบายฮักผู้เจ้าสุผู้สุคนนะคะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ